เล่นเล่นคือหมู่เพิ่นรอด ราคาเดียวกันเบิดนี่กายกันก็ ก็มัน เออก็เศร้าเราเจ้า เจ้าจะไปหาเบิ่งเด้อ
สิบห้ามาสิบห้ามา
เนี่ย ไปรับ
สิบห้า
งานเลย
เอาตำมูเลยครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้เวลาหลายๆขอทีมงานนครน้ำเที่ยงจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไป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  ไป ลุงไป เที่ยงที่ลี่ ที่ลี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ ล่างไปครับล่างไป ล่างไป ล่างไป ล่างไปอีกล่างไป
ว้าย เดี๋ยวเนี่ยเรียกมันเรียกลงไปหรอกโคโลอยู่บ้านเนี่ย
สูสีดูดีครับคนตรวจตรวจอยู่นะครับ
จ้วงลงมามาเลยจ้วงลงมาเลิกๆ จ้วงลงมาไถดันลงมาจ้วงลงมา เปียกเลย
หางมันมุนจะ
พอแล้ว เปียกเลยเปียกเลยมีพอแล้วไป มันติไปใส่บักไฟเนี่ยดิ โคโลเลยนะเหลียวเห็นตาเป้าแล้วเนาะเหลียวมากมากแล้ว
อ่ารอลุ้นกันไปนะครับราคาก็ไม่ได้สูงกับซึ้งมากนะครับ รอลุ้นกันไปนะครับผม มารอนะครับตอนนี้แลนนี่นะครับ
แลน แลน แลนลูกแลนหมัดเด็ด หมัดเด็ดหมัดเด็ด แลนลงมาหมัดเด็ดก็ว่าหมัดเด็ด
อ้าวกลับมาหยุดมาเบรกได้นะครับมารอลุ้นกันไปนะครับเฮ้อ เฮ้อแลนเมื่อยเลยนะครับตอนนี้เอารอลุ้นกันไปครับ นะครับเป็นบั้งไฟที่ดอกแดกดอกแดกลงมานะครับผม <coughs> ผ่าทาเสียที่แล้วนะครับ เป็นบังไฟใต้เหล็กสามร้อยนะครับผม ขึ้นได้ลงบ่ได้นะครับผมผ่าทาเสียที่เลยนะครับผมนครน้ำเที่ยงครับ มันจบแล้วแฟรง
ได้ลงบ่ได้
ขึ้นได้ลงบ่ได้นะครับผม
ข้างล่างนี่นะครับขึ้นข้างล่าง
นะครับเพิ่นสี่ ต่ำลงแล้วนะครับผม แถวแถวเกือบสิแตะใบไม้แล้วนะครับผม
ได้แล้ว สองร้อยแปดสิบห้า
สองร้อยแปดสิบห้าครับผ่านแล้วผ่านเลยขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ